พ่อใหญ่นี่ ไปเอาน้ำปลาแดกหมู่
มันเลยเท้าเป้า คนลากไปอยู่ ไปตำส้มทุกคนเหมือนนี้ละ
นี่ครับ ตำบะแตด 100 เม็ด
อยู่ในช่องยันต์ชาแนล
100 เม็ดครับ พริก 100 เม็ดครับ เดี๋ยวเรามาแซ่บนัวด้วยกันนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนี่
พอละ
เออ ครกนี่ พริก 100 เม็ด สูตรมหาสารคาม
แปดสี่ให้พ่อหน่อย พอใจตะครกนี่แหละ โอ้ พอใจตะสากนี่แหละ